สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับอันนี้ ถ้ามียิ่งมากินอันตำปลาน้ำกันครับมื้อนี้ผมเลี้ยงตำปลาครับมื้อวัน
เลิกเที่ยง
มียิ่งมียิ่งเรื่อง <laughs> วันผมนะครับมียิ่งเรื่องครับมาเล่นบ้านน้ำครับอันนี้ก็ ครับอยู่บ้านใดกันนั่นนี่ครับ
มันโคกจ้า
มันตอนจ้ะ
บ้านบ้านต้อนอันนี้บ้าน
มันดอกแดงจ้า
มันตอน
ต้อน
มันตอนจ้ะ
อันนี้บ้านต้อนนี่บ้านไหนนี่
มันโคกจ้า
อันนี้บ้านโคกอันนี้นะครับ
มันขอด
อันนี้บ้านข้อบ้านข้อย่างตลาดเนาะ
แต่
อันนี้บ้านไหนครับ
อยู่ดอนปะแดง
ฮัลโหลกินข้าวอยู่
ดอนประแดงกันอยู่ทางบ้านดงเข่งบ่
บ่ทางข้างโรงเรียนยอบ่
ตอนนี้แหละ
เอาขังเรื่องจะว่าโอ้เข้าใจแล้ว ครับวันนี้ครับเอา
เอาส่อนออกกันที่หลัง
ครับเอา เอาเทียบบ่ครับเทียบบ่
เท่เลย
เทียบเลยเอาเราตัวเทียบบ่
เท่เบิร์ดแล้วล่ะ
เอาโอเค ครับผม ครับ
อีมีหอดตีนเรื่อง
นี่นะครับนี่ ครับมื้อนี้
ไอ้ไปทั้งหลังเลย
เป็นมื้อที่แบบว่า แบบเช็คสิว่าเปียกว่าเปียกครับเป็นนานๆที่เลยครับที่ส่วนยิ่งมากินน้ำครับ นะครับ ผมเพราะว่าโดยปกตินี่ส่วนมากก็เป็นผู้ชายนะครับ
ปกติมีแต่ผู้ชาย
มีคนขอมาหลายครับทั้งหยังแหน่มุกจีบสาวหยังก็เลยเออก็เลย เอาเฮ็ดให้เบิ่งแหละครับผมเนาะจังไดก็อย่าว่ากันนะครับ อันนี้คำใดบ่สุภาพก็ขออภัยหลายนะครับเด้อ นี่ มาครับมาจังไดก็กินน้ำกันครับเอาเอาอีหละ
เอาไป
อันนี้เรียนเรียน
เอาไป
เตย
เรียนอยู่มอใดครับนี่เรียน
มสองจ้า
มสองจ้ะ
มสองมมหยังกันนะ
มสอง
มสอง
มสองโรงเรียนนักตาวิทยาคารเนาะ
จ้า
อ๋อครับครับเอาเอาเลยเอาเลย
เออน่ามสองอย่างนึงอ่ะ
เอากินกิน
อีกินแน่
กินก่อนเลยอ่ะก่อนเลย
อืม
เตยเอาเลยเตย
ไอเปิดเลย
เตยเปิดเลยเตย
เปิดเลยไอ้แสบบ่ร้าน
เหมือนเลยดิ
ซิมให้เบิ่งก่อน
ไม่ไปซื้อร้านไหน
ซื้อร้านนี้เอียง
อย่างอย่าง
เนี่ยเอียงมัน
อย่างในบ้านเนาะ
กูทาโดนโดน
อ๋อ
โดนบ่ไอ
เออกระโดดนี่มันคนหลายมั้
หลาย แต่บ่ไอ
อืมมันก็รสชาติแบบดีอยู่อืมใส่ได้อยู่ ก็กินอยู่ใส่ได้อยู่
เอาแม่เตย
อืมอืม
มาเปิดอีตีน
เตยตาม
อืม
โอ้ยอีกูก็เขินให้ละ
คืนอาหาร
อืม
ปินหู ปินปินมา
อร่อยมาก
เอา
เอาแม่ไปที่สอง
แม่เพื่อน
เอา
ได้กูกินของมาแล้ว
อืม เอากินของมาแล้วดิ
ไปเตยกินเลยเลี้ยงเล่นนี่
กินของมาแล้วกิน เนี่ย
เออ
เขาป้อนกันกินเค
อ๋อว่าบางคนว่ากินของมาแล้วเลี้ยงผมมาทั้งนั้น
เอฟ ซีสิบเก้าบาท
กินมาแล้ว
อันนี้ว่ามันเงินผมนะครับเป็น
ก็เลยแวะมาหาคิดฮอด
อันนี้มันเงินไม่ยิ่งครับซื้อมานะครับไม่ยิ่งกลมนี่ครับออกเงินกันซื้อจักบาทแล้วนี่
สี่สิบ
สี่
สี่สิบบาท
สี่สิบครับครับเงิน
มีน้ำโคกเหรอ
อืม
เอียมากินนี่
บถูมันหายตัวใด
อยู่ข้างหลัง
ข้าง
อยากว่าน้ำโคก
หลังอ่ะ ตังเสาอ่ะอี
อยากไปซื้อน้ำแข็งมาให้หรอปะ
มันบอเป็น
อีข้านครับเลยจ้ะเมื่อย
อืม
ที่ได้ไปทางอื่นต่ออยู่
ไปหาเซลบาวอีก
อืม
อ่อนทั่วนอนแล้ว ไปเดี๋ยวกูกลับแล้วอีกแป๊บเดียว
แบบบ่ไอ
แกนแม่บุญ
อืมอยากปะ
มามีมามี
ซิมไหมอีลองเบิง อร่อยมาก
มีการแจ้งเตือนทาง
เอากินกินกิน
เอากินเลย
กินเสียบอยู่นี่
เอากระเลียงนายอันละเนาะ
กินให้เบิ่งก่อน
อืมกินเลย
ก็เลี้ยงอ้ายแล้วเนาะวู้
เออ
เดี๋ยวหาว่าอันมาถ่ายรูปซื่อๆ
ไอจะไปจีบสาวอันหนาโรงเรียนยอบอเด้อ
อ่ะ
ขอมุกจีบสาวนะ
ไปเลยมุกจีบสาว
เออ
อืมได้อยู่
นี่มุกจีบผู้บ่าวบ่
อืม
นี่มุกจีบผู้บ่าวบ่
เบาเดี๋ยว
ย่างไปอ้ายคอตอกแน่วางสิ
อ๋อผู้บ่าว <laughs> นี่มุกจีบผู้บ่าวบ่
มุกจีบป่ะ มุกจีบผู้เบา
แบบ
บ่มีหยัง
บอกปุ๊บได้ปั๊บเลย
นี่มุกจีบสาวอย่างเดียว
ได้ยัง
โอ้ได้
อืม
เอาได้แฟนตัว
ตอกตอกให้น้องแน่บ่
เอาสาวยวงามเด้
เออ
เออ
แม่นอยู่ล่ะ
สิไปรีวิวตลาดได้อีกนี่
ยังมาท่านไปเดี๋ยว
วันศุกร์ไปไหม
ข้องถมไปนะเด้อ
เอาสิไป เออ
หาพอจะได้ขอถ่ายรูปอีกตัว กูบ่มีเงินเด้อบัดนี้
บ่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 สำหรับตัวให้บ่บ่
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อืม
เผ็ดบ่อ้าย
อืม
สามเม็ด
โอ
อืมพอดีนะ
้
กูบ่กินเผ็ดไหมอี
เอาซุปเปอร์บ่กิน
มันก็กินน้ำเหล้า
เอา บอกว่าถ้าบ่ได้บอกว่าตัวเอาเพชรเด้อ
อืม
ก็เอาแต่หมดตัวเนาะ
เอา
อืม
ฮ้อนฮ้อนบ่อ้าย
มันอากาศ
อยู่ตั้งแต่ห้องไปกินอะไร
อ้ายบ่ไปหาอาบน้ำบ่ฮ้อนปานนี้
อืม
อากาศมันแบบ โอ้ยอ้ายอาบน้ำบ่ทันได้มื้อเช้านี่
อาบอยู่ไส
อาบปั๊มมันเด้
อ้ายคืออาบน้ำบ่ได้
อาบปั๊มมันเด้
ปั๊มมัน
เอาน้ำมันไอโซนี่บ่
แม่น
เป็นไงอาบดีบ่สิได้ไปอาบน้ำ
โอ้ยอาบดีอะ
บ่แบบสิบ่แม่นสิแบบว่าไปใส่น้ำฟรีคือกันไหมน้ำบานบ่ค่อยไหล
อืมอาบ อาบดี
อืมสบู่ล่ะมันมีให้ฟรีบ่
สบู่
อืมแต่ฟรีอยู่
ยิ้มสิมึงเลย
เฮ้ยมันฟรีเด้อ้ายเอาไปนำเด้
ฮะ
อ้ายเอาไปนำ
เอาบ่
อืม
อืม
สบู่ เอาพวกตัวคือบ่กินวะ
อิ่มมาแล้วไง
อิ่ม อันนี้ซื้อมาเลี้ยง
เค เอฟ ซี สิบเก้าบาท
ใช่ เพราะว่า
อืม
กินมาแล้วปุ๊บก็เลยแวะมาหาเลยเพราะว่าเงินเหลือก็เลยเติมน้ำมันมาหาเหลืออีกสี่สิบบาทก็เลยไปซื้อตำบักหุ่งมาให้ไง
ว่าสิซื้อมาฝากอยู่
เจอครั้งแรกก็ประเดิมตำบักหุ่งให้เลย
อืม อืม
ขี่มาเห็นตุ๊กตาตากผ้าอยู่ <laughs> ไอ้เฝ้ากินแล้วจังไงสิไปแล้วนี่พอมันโทรนำแล้ว
อืม อืมคือมาให้มาเหรอ
ฮอตสปอร์กูเปิดไว้แต่บักโดนนะอี
อ่าเล่นแต่เฟซบ่ เอาบ่แม่นลงแต่ YouTube บ่ อิ่มกินไหมอีแซ่บเด้
กินไหมครับกินกินก็กินเนี่ยอีหลานี่เหมือนกันนะ
อิ่มแล้วนี่ กินน้ำโคกไปก็อิ่มแล้วถ้าไปกิน เค เอฟ ซี มาอีกก็อิ่มแล้ว
อีมีเปิดเล่นให้ก่อนพ่อนะ
เอา
ไอกินเลยนี่ตีน นี่ตีนในสองตีนแล้วสองขางซ้ายขวา จะเอียงมันเอาให้สองอัน
คำบอกสุภาพเลยมึง
เออเนาะ
เอ้า ก็ยังเอียงแล้วเบาจังสิอ๋อเท้าสองข้างซ้ายขวาไอ้นี่กินเลย
เออเขาเรียกว่าเท้า เท้ากุย
ว่าจะบอกว่าซื้อไม่ให้อ้ายเหรอ
แมนซื้อไม่ไอ้
เพิ่นเพิ่นรู้จักอยู่บ่
ก็รู้จักก็บอกว่าซื้อไปกินกับ พี่อันสุดร้อนกับว่าอ๋อได้อันบอกแล้วก็ว่าจังสิ
อันอันเราก็สิรู้จักกันเด้อ แล้วไอ้ก็เคยไปถ่ายร้านเราอยู่เด้
ไปสิไปเบิ่ง
ร้านเพิ่น อืม ไปถ่ายร้านเพิ่นน่าก็ไป
ให้กินกิน นี่อากินแล้วเด้อ
อืม
น้ำโคกร้านยายเอี้ยงนะคะ
อืม
<laughs> อร่อยมาก เอาเว้าน้ำกล่องแน่ กินอยู่นั่นล่ะ
เอาละ ปัดตัวกินมันเลยกินนักค่ำไปเนี่ยหมูตัวกินนักค่ำไป
กินแล้วคำเดียว
อืม
เพราะว่าอิ่มมาแล้วไง
เอาซื้อเลี้ยงไง
เออซื้อมาให้
ก็ซื้อเลี้ยง
ซื้อมาให้
พามาถ่ายรูปนำ
เออเดี๋ยวหาว่าอัน มาไทยหรือไปซื้อมาหายยังจักอย่าง
หยิบหยิบทีละคำมาได้บ่หยิบทีละตัวคนละคนละส่วนมาได้บ่กินกินกิน
เอาก้อนเอาก้อน
โอ้เนี่ย
เอาไหมชัด
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเร็ว คนละส่วนคนละส่วนเออ
เออคนละซอน
นั่น
โอ้ยส่วน
โอ้
บอกเอาอันนี้ดีกว่า
มันเห็นทางปุ่นบ่อย
เห็นเห็นเห็นทางเลย
ตั้งผุนคืออย่าง
บ่บ่บ่เห็นทางนี้
เอา
แซ่บอยู่
อร่อยมาก
อืม อืมแซ่บเลย
เอาไหม
แบบ
แซ่บเอา
อีบิน
ช้อนหนึ่งคนละช้อน
เจ็บตับเจ็บปอด
เอาไหมมึง
หัวใจเป็นกำลังใจให้พี่
อิ่มแล้ว
คนละช้อน
อันสุดหล่อ
คนละช้อน
เร็วๆ
อิ่มแล้ว
เอาเฮาอุตส่าห์มาถ่ายรูปน้ำเล่าแหม่มึงกินดิล่ะ
เออ
คนละช้อนอันนั้นคือบ่กินคนละช้อน
เจ็บไต
นี่กินอีกแม่
คนละช้อน
ไปขายไตแรกไอ้พวกไปขาย
มึงเหรอ
ช้อนหนึ่ง
ไตมาก อิ่มแล้วไอ้
กินเนี่ยทิ้งท้ายเพราะคนคนละช้อนนี่แค่ช้อนเดียวนี่แป๊บเดียวนี่แค่แค่แค่แป๊บเดียวนี่ช้อนเดียวนะ
ไอ้ก็กินติล่ะ ไอ้คือบ่กิน
กินนี่พอเบิ่งนี่นี่
เออกี่ให้ท่านผู้ชมเมืองอี
ท่านผู้ชมผู้สาวเขิน
คนละช้อนเด้อ
เออ เอาเลย
มาเล่นน้ำไหวฮอดบ้านน่ะเนาะ
นอ
นี่มาสั่นอืม
มาแบบนี้ละ
ผู้สาวเร็ว ไอ้อันนี้เว้าก็ปากไอ้นี่ว่าให้กิน
เออ
นอให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่
ถือว่าค่าที่มึงมาชาร์จโทรศัพท์เงินแล้ว
เออแมน
เออข้ามเดียวนี่แซ่บๆนี่กินตีนได้นี่
กินก่อนเลย
ไอ้อันป้อนแน่
เออบอลเลย
ป้อนว้ายป้อนได้อีหลีติ
เออ เอาดิล่ะ
อันกินได้อัน อร่อยมาก เดี๋ยวกูสิได้ต่อคิวบักโดน จักชั่วโมงหนึ่งไปตั้งแต่บ่ายกว่า ได้ประมาณบ่ายสอง
เอาไหมเดี๋ยวบอกแน่อันปอนเลย
กินแม่อ้าย
จะเอามือจับ ยี่ไปงะปากก็ดอก
งี้เหรอ ฮ้อนอ้าย เอาพัดลมมาเปิด
อ่อนอยู่
เอาแอร์มาติด
อ่อนอยู่บ่ เดี๋ยวสั่งบ้านใหม่กันเดี๋ยวจะสั่งใหม่อยู่นี่
อีสานอยู่หมองไหนหมองอยู่บ่
นี่แล้วถมดินทั้งคุณแล้ว
ให้คอยไปอยู่น้ำบอ
เดี๋ยวมารถ
แต่ติดห้องแอร์ให้น้ำได้
อืม อืม
ขอแบบพี่นอนต้องเอาหนุ่มๆพี่นอนแบบคนแกะ
คนหมา
ตีฟ้าให้ดีๆมีคอมพิวเตอร์เล่นโทรทัศน์
บอกพอมึงเห็นไหไป
ก็บอกว่ามาติละ เบ้าแน่ท่านผู้ชมเหงาเบื่อแล้ว
แตกเฟสแตกเฟส
เออแจกเฟซแจกเฟซ
สวัสดีจ้า
เปิดใจก็บอกไปเลยว่าต้องอายเพิ่น
เออบอกเลย
ว่าต้องอายเขาเจ้า
เอากูก็เมาว่าละอีสิมาอายยังไม่เขินเด้ใส่หมวกกัน
อืม
อ๋อ
ครับมื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าดีใจครับเอ่อดี ส่วนมียิ่งมากินน้ำครับมากินอยู่บ้านผมเลยครับ
เอฟซีเอฟซี
อืมถือว่า
เอฟซี
เอฟซี
เอ่อเอฟ
คน
ซีครับ
ตัวยง
สวย
เออ
เอฟซีโยบอ
ส่วนมากินน้ำครับ
อย่างตอนแรกคือบอกรำคาญอยู่
มากินเอ่อตำปลาน้ำกัน
เออ
ผู้ใดแวะถ้าผู้ใดแวะมาทางนี้ก็เออมาครับเออผมก็ต้อนรับทุกเรื่อยแหล้วครับ มาโลด แต่ว่าจะมากลางคืนนะครับ <laughs> วุ่นวายสินอนพักผ่อนแล้ว
มีคนมายามคำนั่นบ่
ฮะ
มีคนมายามคำนั่นสิ
มาก็มีบางเที่ยอยู่
เยอะหน่อยหรือว่ายังไง
ไอ้
เอา
เอาหอกตัว เอาหอกตัวหัวเราจังซี่
เอาเป็นคน friendly ไหม
เอาเป็นคนเส้นตื่นนะ
เอาเคินเคินกล้องไหม
คนเส้นตื่น
เมื่อ
อืมถึงตื่นอ๋อ
เฮ้ย
เคยไปเที่ยวหาดดอกเกดว่าเอาบ่เนี่ยนี่
บ่เคย
ฮาโดเกต
สิเลี้ยงไปนะ
เบี้ยง
อยากกิน
บ่ค่อยบ่ค่อยไป
อยากไปบ่
อยากไป
อยากไป
ไป
สิเลี้ยงสิเลี้ยงนี่ไปนำนี่นี่นี่
กูไปเดี๋ยว
สิพาไป
มือใดอ้าย
งั้นอ้ายซื้อรถเก๋งไปบ่
เอ้ยไป
ซื้อรถเก๋งตอนใดล่ะอ้าย
เออ ซื้อมื้อแรกเลย
โอ้
สัตว์อะ
ย
จะไปน้ำอ้ายมันยังนั่งเย็น
ตอนใดอ้าย
เออเดี๋ยวไอ้ว่าท่านซื้อ
เอาละซื้อตอนไหนล่ะ
เออนะ
เก็บเงินก่อน
ที่ได้เตรียมตัวสะพานงามๆแบบจะเต็มไปยังเสีย
เออ
ไปมันต้องนั่งรถเก๋งไป
สิใส่บิกินี่ไปพุ่น
เออ ไปโซ่ดักแปะแปะ
เอฟสุดรอไง
ไปอีหลีบ่ซั่นนี่
เอาก็ไปที่ล่ะอ่านไม่รถเก๋งก่อน
เออไอ้ห่าครับ
เออเดี๋ยวมาหาหอนเฮือนเลย
เดี๋ยวขอขับเองเด้อ
ครับเป็นอยู่บ่
กลัวผ้าแหกโคก
ไป เสื้อใจ
อืม
เสื้อใจน้องสาวคนสวยคนนี้ได้
อืม อืม
ไอ้กินบะเขือเทศให้เบิ่งนะ
เทียนเนี่ย
นี่นี่ เฮ็ดหน้าตาเป็นตาแสบๆน้ำเนยเดี๋ยวเขาว่า
แค่เทียด แค่เทียดแค่เทียดอ่ะ
เดี๋ยวเขาว่าบ่แสบ
เนี่ย อืม
แสบบ่อาย
อืม อืมอืม
บอดี้ไอ
บอกใส่ไหม
แซ่บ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 
คำนี้ป้อคนดูวางสิ
อืม
เออ
เออครับมีบ้านคนดูนะครับเอาเร็วๆ
เอาเฮ็ดไอเฮ็ด
แซ่บอยู่
เอา
พูดใจของ
ป้อนคนดูนำปากยำยำพูดใจ
เอามามาคอยป้อนเจ้ามา
ฮะ
กล่อง
เอาไหมเอาไหมเอา
มาเดี๋ยวเราป้อน ไอเขียด
ให้อ่านอย่าเขินเนอะ
ไอเขียดกับมัด
ไอ้เก๋เราเบิ่งอันนี้ได้อี
มันปุ่มปุ่ม ดังไห้พี่เซพี่เซบอกได้หวาน สมุนไพร อิ่มมัน
มาคำต่อไปของน้องเตยเด้อ
อันนี้ของน้องมิ้น
อ่า เอาบังหน้าบ่ไอ
แสบบอ
แบบ
ไอเอาบังหน้าบ่
ครับ
แสบก็ทุกคำที่กินมากเลย
โอเค
อืม
โอเค
ของน้องเตยนี่สู้น้องมินได้บอ
นี่เด้อ ท็อปปิ้ง
เอาสตรอเบอรี่ใส่น้ำ
นี่เห็นไปทัวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะไอคนรอ
กินในยังบักเน่าเอาบักเน่าออก
เคียว
มันสีเผ็ดโอ้มันสีขม นี่เออ
บังหน้าเฮ็ดบ่ไอ
มันสีขม
เอาพริก
ไอกินพริกเก่งๆนะบี้
เอาเอาใส่กล่องก่อน
จะโดน
โอ้ย
เอาไม่ไม่อ่ะ เอาแบบอ่ะ แต่บ่ไอ
อืม
คำไผ่แสบกูกัน
คำไหนคำไหน
อืม
คำนี้เด้อมันสั่นเครียด
อืมอันนี้รสชาติครับคุณมัว
เฮ้
อืมเข้มข้นเนอะอืม
ย
แล้วอันนี้ล่ะ เปรี้ยวเปรี้ยว
อันนี้ก็อันนี้ก็ก็อืมต้องแบบเปรี้ยวๆเนอะ
แฟนกูทำไรวะสัน
อืม
เอาน้องชาร์จป้อนแน่
กินแม่นั่ง มันกุ้งอ่ะคือมากินนักโทษสักส่วนเนี่ยคือ
บอเดี๋ยวออก
บอ
มากิน
ผู้ดำ
เป็นยังยิ้มแล้ว
อืมเว้ยยิ้มแล้วนะ
สิบพุ่งออกผู้ดำ
เร็วกินอีกจะค่ำสองค่ำในไม่อัน
กินใน เบิ่งส่วนเดียว
อิ่มแล้ว
เอา
กินเดียวไหน <laughs> ที่ไอ้สด
ไปกินเคฟซีสิบเก้าบาท
ป้อนเจ้
โอ้ย
มา อิ่มเลย
เฮ้ย
ไปกินแค่เอฟ
เอาแม่เอาแม่
ซี สิบเก้าบาทตามในอันมาโคตรแซ่บ
ฮะ ฮะส่วนเดียวจ้ะ
โอ้ยอ้าย อิ่มแล้ว
ส่วนเดียว
เอาเลย เออ ไม่เลยเราป้อนเลย
ในอัน เคเอฟ
เฮ้ย
ซี แบบว่า
บอมาเอา
เด็ด
ปุ่นบอลยี่เตยปุ่น
โอ้ย
นี่เบิร์นสาวสุดสวยคนนี้
อืม
เดี๋ยวกินเอง
อืม อืม
กินแล้วนี่ตีนกินไปสองคำแล้ว
เนี่ยเขาเข้าใจอยู่พวกตัวกินแล้วก็ต้องกินก็ได้แล้วแต่ว่ากินกินเพียงพ่อ
แมน แมน
ให้เพิ่นเบิ่งผู้ใด
นี่อันเกิดอย่าบอกหยอกแต่ผู้สาวเลยบอกน้ำคุณผู้ส้มแน่
นั่นบ่ล่ะ เออก็เว้าอย่างนี้ล่ะ มาชมเพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นคลายเครียดอยู่แล้วเพิ่นสนุกสนานอยู่แล้วนะ แม่นว่าเพราะว่า คุณผู้ชมเปิดหูเปิดตาเนาะ ครับคนขวากันมาหลายครับมุกจีบสาวครับ
เก็บเข่าปากเลย
มุกจีบสาวคนขวามาหลาย
ไอ้ลูกต้องทำอีมิน
ก็เลยก็เลยไทยเบิ่งครับ
ไม่อันคือมีดราม่าหลายแท้
ก็คนขวามาเยอะครับมุกจีบสาวก็เลยก็เลยจัดให้ดูครับก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ
มุกจีบสาวเป็นแบบใด
นี่จีบติดแล้วนี่
จีบติดเลยเด้นี่
เออมา
ติดแต่ได้นี่
อ่า
หาคน
เดี๋ยว
ติดแล้วครับติดแล้ว
เลยได้นี่
ควงแขนเลย
มาหอดบ้านเลยนี่
อ่ามาถึงบ้านแล้วครับติดแล้ว อ่าจะเอากี่คนบอกเลยนะครับ <laughs> คนแถวภาคกลางดูเยอะครับคนกรุงเทพ อยากได้กี่คนบอกนะครับ อันนี้อยู่บ้านเอาถามนะที่ที่ไปที่มาเนี่ยอยู่บ้านนั่นเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่บ่ได้ไปเที่ยวใส่แต่ละมื้อเลย
อยู่บ้านมันบอนอนประมาณตีสาม
เออ
ตื่นประมาณบ่ายๆบ่ายๆ
รายละเอียด
อ๋อ
แชทผู้บ่าวก็บ่ค่อยสิตอบหรอก
นี่
ทักมาไหลทักมาไหลแต่ว่าตอบพี่หนึงกับตอนช่วงเย็นๆหน่อย
อืม
มีแต่เลาะ
เมียนบ่
แม่นโรงเรียน
อันที่ว่าอีหยังที่ว่าไอ้ที่งานอดิเรกมักอีหยังมักที่สุดมักฟังเพลงเบิ่งเบิ่งหนังบ่
งานอดิเรก นอน
มักเลาะมักเลาะ
หรือจัง
แบบว่าดูหนัง X X
เอาบ่ดีๆเบิ่งหนังฟังเพลงบ่
หยอกดู TikTok ในอันแบบว่า
เออเอฟซีค่ะ
ส่อง อะไรอย่างนี้ YouTube ด้วย
อ๋อแล้วก็คลายเครียดหัวเราะไปด้วย
ใช่หัวเราะ
แม่
อ๋อเอาเดี๋ยวถามแต่ละคนก่อนไอ้คนนี้แหละคนเสื้อเสื้อดำนี่
ไอคนนี้ล่ะ
งานอดิเรกงานอดิเรกแต่วันนี้ชอบอะไรชอบดูหนังฟังเพลงไหมหรือว่าชอบทำอะไร
ชอบไปนอนกับผู้ชายค่ะ
พูดไปแล้วจริงเหรอ
อันนี้หนีพ่อแม่ไปอันนี้ของจริงไม่ได้พูดไป
วาย
เด็กว่าดีเนาะเนาะนะพี่
เอาอย่าบอกท่านผู้ชมสิลูก
อ๋อ
หยับหยับเข้ามาอีกนิดนึงหน่อย
อยากเข้ามาหาพี่อันหน่อย
เอ อหยับหยับหยับเข้ามาเออมันจะได้เห็นหน่อยนะ
กลัวเมื่อทาน
เอาน้ำพี่ไหม
เออ ชอบชอบอะไรเป็นพิเศษชอบทานอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวอาหาร เดี๋ยววันหลังเดี๋ยว
ชอบทานพี่อัน
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังถ้ามาเล่นอีกเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเอาตอบแทนเอาตอนนี้คราวนี้ตนเองเลี้ยงตำป่าพี่แต่คราวหลังพี่จะเลี้ยงคือ
ชอบ เนื้อวากิวค่ะ
ฮะ
เนื้อวากิว
ชอบกินเนื้อย่างค่ะ
จากทะเลอันดามัน
อ๋อหมูกระทะ
ค่ะ
โอ้เหรอที่นี่มันไม่มีอุปกรณ์นะต้องไปกินในร้าน
หอบมาจากบ้าน
มันต้องกินในร้านเข้าใจไหมเออแล้วคนต่อไป
ค่ะ ในอาเลี้ยงไหมนี่
เลี้ยงก็ตอบแทนคืนไงเพราะพี่เป็นคนดีพี่ตอบแทนจริงๆอ่า
อ่
ขอบคุณค่
อันนี้ตัวเองก็เลี้ยง
า
ะ
ตัวเองก็เลี้ยงตำป่าพี่เนี่ยแล้วก็พี่ก็เลี้ยงคืน
ป๋า
เอาแล้วถามคนไอ้คนนั้นอะไรคนนั้นอะไรชอบอะไร
ชอบกินไดโนเสาร์ย่างค่ะ
อ๋อเหรอ
ห้วยเกลือ
อ๋อ อ๋อเหรอ หายากกันเนี่ยไดโนเสาร์ย่างงานเล็กๆชอบทำอะไรชอบดูหนังฟังเพลงทำอะไร
ชอบไปหาผู้ชาย
โอ
หาผู้ชาย้
ย
งานอดิเรก
อ๋อชอบเที่ยวด้วยใช่ไหม
งานไปขายงานอดิเรกเลี้ยงเลี้ยง
ตัวค่ะ
ชอบ
เสือค่ะ
ชอบเที่ยวด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้ชอบเที่ยวด้วยเนาะไม่เป็นไรอ่ะนี่นี่นี่คนนี้เลย
อ่ะแล้วคนนี้ล่ะ
งานชอบทำอะไรแต่ละวันนี้ที่เราชอบชอบเที่ยวไหม
ชอบเที่ยวค่ะ
แล้วทำอะไรอีกดูหนังฟังเพลงฟังเพลง
ไม่ดูค่ะ ไม่ทำอะไรเลยค่ะนอนเฉย
ชอบส่องเฟซคนเก่าค่ะคนนี้
อ๋ออืมอันนี้เราชอบทำอะไร
ชอบเลาะค่ะ
เลาะเลาะเที่ยว
ใช่ค่ะ
เลาะเที่ยว
เราจะไปหาผู้ชายไปด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อผู้ชาย
ไปด้วยกันหมด
ๆกันไป
ไปเดิน
เลย
ด้วยกัน
โอ้
นี่ไงก็มาหาผู้ชายแล้ว
ไปด้วยกันค่ะ
อันนี้ตั้งใจว่าเอาถามเนี่ยเอาตั้งตั้งใจจริงท่านผู้ชมนี่อาจจะสงสัยนะครับว่ามาหาผมได้อย่างไรนะครับอันมันก็สงสัย
ก็มาหานายอัน ขี่รถมาค่ะ
ตั้งใจว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มอเตอร์ไซค์มาค่ะ
เดี๋ยวตั้งใจมาหาพี่โดยตรงหรือว่ามาเที่ยวเล่นตรงอื่นเนี่ยพูดง่ายๆเอา
ตั้งใจมา
ตอนแรกไปใน
มาหาโดย
หา
เมืองแล้วก็มาหา
เฉพาะค่ะ
มาหาพี่โดยตรง
ตอนแรกไปไปใน
ค่ะ
ใช่
เมืองแล้วก็มายางตลาดเติมน้ำมันแล้วก็มาหา
เออ
ใช่
ก็มาซื้อตำบักหุ่งให้กินนี่ไง
อ๋อเหรอ
ใช
อ๋
่
แฟนตัวยงเนี่ย
อไป อ๋อเป็นอย่างเงี้ยอืม
เนี่ยจนว่าพ่อแม่ด่านี่ไม่กลับบ้านเนี่ยเพราะว่าพี่เลยนะ
โอ้ย
แม่ก็โทรนำเลยไม่กลับบ้านเลยเนี่ย
เหรอโอ้โห
ใช่
แมงโถ
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช
กำลังกลัว่ กำลังตอนนี้กำลัง
อือหือ นี่ทำไงทีเนี้ย
เอาลูกสาวหลายทั้งสี่ละ
อืม
จบคลิปก่อน
จะจบเดี๋ยวยี่สิบนาทีนะครับก็ขอสักยี่สิบนาทีใกล้แล้วอีกสองนาทีนะ
อีกสองนาที
จ้า
ครับ เอาคลิปนี้จะไม่ได้ยาวนะครับท่านผู้ชมครับก็ให้ท่านผู้ชมเปิดหูเปิดตา
มันมีตัว
นะครับ
พี่อานกินตีนให้หนูดูหน่อยค่ะ
อะไร คิดสิ
เขาดัง
อืม
อร่อยไหมคะ
อืม
เป็นบาปแล้ว
อร่อยอืมอืม อืม
อร่อยเพราะว่าเป็นคนป้อนหรือเปล่า
อืมอืมอร่อย
โชว์ลีลาอีเด็ดบอ
อืม
เด็ดไหมคะ
อืม สุดยอด อืม
อืม
เนี่ยตอนแรกพี่ว่าจะให้ไปซื้อบ้านนนยุงนะบ้านนนยุงตำอร่อยนะแต่มันไกล
ตอนดุงร้อนมันไก่
แต่มันแซ่บนะร้านนั้น
แซ่บร้านไหนอะคะ
เรียบหลายบอ
บ้านนนยุงแซ่บแซ่บร้านนั้นเคยไปไหม
ไม่
นั่นแหละแต่น้อยบ้านน้องเฮียยังไปซื้อเลย
เคยเคยไปอยู่
ถ้าถึงร้านนั้นน่ะเออ
เอาใกล้ๆไงจะได้รีบถ่าย
เด็กน้อยบ้านน้องเฮียยังซื้อเลย
รีวิวความสวยแต่ละคนหน่อยค่ะ
เออรีวิวหน่อยคนแรกคนแรก
เอาหยับเข้ามาหยับเข้ามาหน่อย
รีวิวความสวย
เหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาเข้าใจไหม
เดี๋ยวก็มาแบบให้ท่านผู้ชมดู
เออ
เออ
เอออันนี้ก็หยับเข้ามาอีกหน่อยเออหยับเข้ามาหยับเข้ามา
เอาออกเลยเดี๋ยวหนูไปนอน
เขินทำไมนั่น
หน่อย
เอารีวิวคนแรก
เออ
อ่าเดี๋ยว
เอาหน้าเข้ามาค่ะ
เดี๋ยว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 
น่ากลัว
เอาทีนี้ไอ คนนี้ชื่อ
มิ้นค่ะ
มิ้นคนนี้ชื่อ
ชัด
ฮะ
ชัด
ชัด คนนี้ชื่อ
เตยคนสวยค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เตยคนสวยค่ะ
เตย
เตยเตยเอ
เตย
เตย
ต่อเต้าย่อยักษ์
ซื้ออ๋อชื่อชื่อเตยแล้วคนนี้ชื่อ
ใบเตยน่ะนะ
ชื่อมิ้นค่ะ
ชื่อมิ้นอันนี้ชื่อ
ซื้อคือกัน
อุ๊ย
อุ๋ยนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นี่คือชื่อของผู้หญิงนะนะครับของสาวๆถ้าใครสนใจเนี่ยทักทักมาคุยได้นะถ้าคนที่
เอาเฟซไหมคะ
มีฐานะเออผู้ชายบางคนก็ดูช่องผมนะอยากอยากจะเจอฝากฝากเฟซเขาไหมล่ะ
อุ้ยโทรศัพท์มาอุ้ย โทรศัพท์มาขอเฟซ ฝากค่ะ
เว้ย
ฝากฝาก
ฝาก
ฝาก
ฝากฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีโทรศัพท์คุณญี่ปุ่นไหม
เดี๋ยวติดต่อให้
เออว่าหนังใส่ว่าสอบกูกันก็ได้
ถ้าถ้าเขารักก็ติดต่อ
ไปทักมาหนู
ติดต่อให้นะ
ชอบคนไหนก็
ติดต่อให้ท่านผู้ชมชอบชอบคนไหนแอดมาเลย
add เลยค่ะ
อยากได้คนใกล้ๆบ้านเลยค่ะ อยากได้คนไกลมันไปหากันยากค่ะ มัน
อ๋อเหรอ
เอาใส่กล่องเลย
มันไปนอนด้วยกันไม่ได้
อืมเหรอ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ เอารูปมาไว้
อืม
แป๊บนึง
ตายแล้ว
จะไปแล้วนะนี่
เออ พี่อ่านจะไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเอาเฟซก่อน
นะ
เอาเฟซ
เออโอเค
แม่เป็นห่วง
ก่อน
โอเคโอเคโอเคได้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 
แล้ว
นี่นี่เฟซคนสวยแต่ว่าไม่ต้องทักมาหรอกมีพี่เขตแล้ว
อืม
อีให้กูไหม
<laughs> อ่า โอเคโอเค
อ่ะอ่ะอีกสาวอันนึง
อืม
อ่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวจะปิดกล้องแล้วนะเดี๋ยวปิดกล้องแล้ว
ไอเอีย
เอารีบรีบทำก็รีบทำ
นะ โอเค
อืม
อ่ะ
เอาอีให้กูน้ำกูจะเฟซกูบัสเซอร์ไป
เอาอีอย่าเฝ้า
เอาไป
อืม
ยูให้กูน้ำใช่กู
มันต้องจ้องใกล้ๆมันถึงเห็นชัด
แป๊บนึงนะพี่อ่านอย่าเพิ่งปิดนะ
เออเออเออ
เฝ้า
ใกล้ๆใช่ไหม
อ่อยอ่อย โอ๊ยโอ๊ย
อืม
พี่อันอยากให้มันเหี่ยไหม
อืมไม่ไม่ไม่เอาแค่นี้
เอาเก็บไว้กินนะ
อืม
กินไปอย่ายิ้มไปนะพ่อผู้สาวซื้อให้
เข้าใจอยู่
แล้วไปเพี้ยน
เอ้ามันเขาบ่ได้อย่าเฝ้า
อันนี้ไปสามคนได้ไหมแล้วค่ะนั้น
เออเออป่ะ
แล้วเรากับมิ้นจะไปด้วยกันสองคนก็มีอันเลย
ไปเลยตีจบคลิปก่อน
เออจบคลิปก่อน
อืม
จบ
ครับ
เร็วค่ะ
คลิปก่อน
จบคลิป จบคลิป
จบคลิปค่ะสวัสดี
วัน
สำหรับวัน
ค่
นี้วัน
นี้
ะสวัสดีค่ะ
นี้ต้องขอขอบคุณนะครับอ่าเป็นความสนุกสนานไปนะครับ ก็ยังไงก็อ่ายังไงก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานไปนะครับ
โอ้นานอยู่
ก็ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับ ถือว่าเป็นคลิปที่สนุกสนานนะครับ
ครับ
สนุกสนานแบบแบบเป็น
เป็น
สนุกสนานครับ
แบบ
เพลินเพลินเพลินสนุกสนานกัน
เป็นแบบขี่ม้าค่ะ
ไปนะครับอ่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายครับแล้วก็เปิดหูเปิดตา
ไม่ต้องคิดอะไรคิดอะไร
นะครับอ่า
กดไลค์กดแชร์นะทุกคนนะ
ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมก็แล้วกัน
กดใจด้วย
เออเออทำไมไม่บอกชื่อเฟซเขาด้วยเนี่ย
ลงวันนี้ได้ไหมนี่
เอา ชื่อเฟซอะไรไม่รู้อ่ะ
เออเออเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ
เอาเอาใหม่
วันนี้ก็ได้ วันพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้ก็ได้
อีใส่กูนะ
ลงวันนี้ลงวันนี้อยากดู
เออเออเอออย่าได้
ลงวันนี้ได้ไหมอยากดู
เออเดี๋ยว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 
ตอนเย็นเลย
เข้าใจ
เออ ลงวันนี้
เออเข้าใจ
ลงตอนนี้แหละลงเลย
เอาให้ดูใหม่ได้ไหมเนี่ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
หนูรีบหนูรีบ
อืม อืมอืมโอเคนะครับผมนะครับ มีอะไรฝากอีกไหมเนี่ย
บอมี่แล้ว
ไม่มี
ถ้าไม่มี
ค่ะ
ฝากมีค่ะมี
ก็จะปิดกล้องนะว่า
มีค่ะ
โสดค่ะ
เสิร์ชดิ้ง
โซนเหมือนกันค่ะ
โสดค่ะ
โซนเหมือนกันค่ะ
โสดโสดโสดมาเลยต้องเป็นอีหานี่ มันอยากมันคิดมันไม่ไปอะไรหรอก
อ่า
แต่ว่าทักมาคุยได้อยู่มันจะแอบแฟนคุย
บอ
เออเออ
มีเฟซค่ะ
อืม
จบคลิปเถอะ
เอาแล้วครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับจะลาไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นคลิปที่สนุกสนานกันไปก็แล้วกันนะครับ อย่าถืออย่าอย่าไปอย่าไปถือสาอย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับยังไงก็
อย่าไปคิดอะไร อย่าไปคง
ถ้าถือสาก็ถือถือสาในความสนุกก็แล้วกันโอเคครับนะครับทำให้ทุกท่านผู้ชมคลายเครียดสนุกสนานไปเฉยๆหรอกครับ
อย่าไปเครียด หอนวะนอ
อันนี้คลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีค่
กดกดกด
ะ
ะ
ข้างบนหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย